ในโอกาส วาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยครับเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่สืบสานกันมาที่ผู้น้อยน้อมรับแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตนำข้าราชการนายทหารนายสิบลูกจ้างของกองแผนและโครงการมาอวยพรพี่ครับท่านเจ้ากรมสวัสดิการบก ขอกายกำลังใจเป็นเสาหลักของน้องๆและกำลังพลของกรมสวัสดิการตลอดไปและ ในโอกาสนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอำนาจขององค์พระศรีรัตนตรัย เดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงดลบันดาลพระราชทานพรให้ พี่มีความสุขและเป็น ตัวอย่างของน้องๆตลอดไปขอบคุณครับ
รับไปนิด อ๋อจะไว้ตรงทาน เรื่องการใช่ไหม
นี่ครับ
นั่งนี่เลยอ๋อได้ได้
ครับขออนุญาต
เอาละตรงนี้ก็ยืนนะ เดี๋ยวนี้ประเพณีใหม่ที่ห้ามนั่งนะผู้ใหญ่ ต้องผู้ใหญ่แท้ๆถึงจะ นะ ยืนนะ
ครับพี่
โอเค แต่ไม่ต้องให้พูดเลยใช่ไหม
เดี๋ยว ตอนสุดท้ายพูดครับ
เอาได้ เอาไม่ให้พูดเลยไปกันหมด
นี้ขออนุญาตลูกน้องแต่งสวยสักวันหนึ่งครับ
ไม่เป็นไร
เพราะว่า
ตามสบายวันนี้วันสงกรานต์
ครับอย่างหัวหน้าเอกกับหมวดตายเนี่ยนานๆได้
สวยอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดเยอะของเรา ไอ้ลูกน้องสวยชมน่าดูเลย
มันสวยน้อยจะได้สวยมากขึ้น อันนี้ยัง จะได้ รดน้ำ
เดี๋ยวเขาเลิกดำหัวแล้ว
ครับรดน้ำรับพรครับ
นี่คือคนเก่า ก็ ขอบใจทางกองแผนนะเป็นอดีตผู้ใต้บัญชาด้วยแล้วก็เป็นผู้ใต้บัญชาในตามสายงานหรือ อะไรที่มากระทบได้นะถ้ายิ่งต่อสู้ได้นานเท่าไหร่มันก็ยิ่ง จะเป็นอะไรที่ สามารถต่อสู้ได้นะคนเรามันต้องเจออุปสรรค มันมีเจออะไรที่บีบคั้น เราจะเป็นคนที่ดีอดทนไปได้มันก็จะเป็นคนที่อดทนนะอย่างหลายๆครั้งที่ อาจจะพูดยาวนิดหนึ่งหลายๆครั้งก็คือ